ไทย ท่านสมาชิก
วันที่ 18 ตุลาคม 2565 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมพรหมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นายมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 40 นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า หอการค้าไทยร่วมกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี และเครือข่ายจัดสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 40 ในวันที่ 15-27 พฤศจิกายน 2565 ณ หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ภายใต้หัวข้อ Connect the Dots Enhancing Thailand Competitiveness โดยวาระเร่งด่วนที่หอการค้าตั้งเป้าหมายร่วมกับภาครัฐและเอกชน คือการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่ม SME ที่จะต้องได้รับการสนับสนุนให้เกิดการปรับตัว ด้วยการนำเอา Digital Transformation มาใช้ รวมถึงการช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนตลอดจนช่วยสร้างความเชื่อมั่นทางด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นทางออกในการฟื้นเศรษฐกิจท่ามกลางวิกฤตซ้อนวิกฤต จากนี้ไปจนถึงปี 2566 คาดว่าตลอดเวลาของการจัดงานจะมีผู้นำองค์กรทางภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ต่างเดินทางมาไม่ต่ำกว่า 1,000 คน ซึ่งจะมีส่วนช่วยสร้างความคึกคักและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดในช่วงปลายปีนี้อีกด้วย โดยนายสมเพชรสร้อยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวยืนยันถึงความพร้อมของจังหวัดในการจัดงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีความปลอดภัย และจะสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานจากทั่วประเทศ ที่จะเดินทางมาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้ คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดหลังจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่คลี่คลายลง การสัมมนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีและผู้นำภาคเอกชนหลายท่านมาร่วมปาฐกถาพิเศษในหัวข้อสำคัญอาทิ ฟื้นเศรษฐกิจไทยเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขัน โดยนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง การเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจไทยยุค 5.0 โดยนายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และประธานกรรมการบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน โลกเปลี่ยนเราปรับโดยนางสาวปัทมาจันทรักษ์กรรมการผู้จัดการ Accenture ประเทศไทย เปิดการค้าไทยมิติใหม่สู่สากล โดยนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นต้น โดยภายหลังจากการระดมสมองของนักธุรกิจทั่วประเทศ หอการค้าไทยจะมีการจัดทำข้อเสนอแนะ และแนวทางในการยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทย รวบรวมเป็นสมุดปกขาวเสนอให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป
ไทยและสภาหอการค้านะครับ ทาง YEC แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ